ตลาดหุ้นอเมริกาช่วงนี้ก็มีทั้งเรื่องของการลดดอกเบี้ย การประกาศไตรมาสของหุ้นตัวใหญ่ๆ และดีลการค้าระหว่างอเมริกากับจีนทำให้ตลาดหุ้นช่วงก่อนหน้านี้วิ่งขึ้นต่อเนื่องทำจุดสูงสุดใหม่ และก็ร่วงลงมาบ้างในวันล่าสุดครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับหุ้นตัวใหญ่หลายๆตัวเนาะก็เริ่มวิ่งกันมาบ้างละทำให้นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยเกิดคำถามตามๆกันมานะครับว่า แล้วมันจะมีหุ้นยักษ์ใหญ่ตัวไหนบ้างครับที่ยังคงน่าติดตาม หรือเรียกง่ายๆก็คือยังลุ้นวิ่งขึ้นได้อีกเยอะนั่นเอง โดยหุ้นตัวแรกที่ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูในคลิปนี้นะครับก็คือสุดยอดหุ้นยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกที่ไม่มีใครไม่รู้จักครับ นั่นก็คือสุดยอดหุ้นอย่าง NVDA หรือ NVIDIA เจ้าพ่อแห่งยุค AI นั่นเองครับ เป็นหุ้นที่กลับมาเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้ง หลังจากที่ช่วงล่าสุดเนี่ยวิ่งขึ้นมาทำ all time high หรือทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์จน Market Cap หรือมูลค่าบริษัททะลุ 5 ล้านล้านเหรียญเป็นบริษัทแรกของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งแรงหนุนรอบนี้เนี่ยก็มาจากงานใหญ่ของบริษัทอย่างงาน GTC Conference ที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นี่เองครับ เป็นงานที่บอกได้เลยว่าทำให้นักลงทุนทั่วโลกตาลุกวาวกันเลยทีเดียว เพราะในงานครับป๋าเจนเซ่นหวง CEO สุดเทพของบริษัทได้ออกมาโชว์ของเต็มที่เลย โดยเฉพาะออเดอร์สั่งชิปครับที่บอกได้เลยว่าโคตรเยอะ โดยป๋าเจนเซ่นหวงเนี่ยได้บอกว่าปี 2026 ที่จะถึงนี้ NVIDIA มีรายได้รออยู่แล้วกว่า 5 แสนล้านเหรียญ คือยอดดีลในมือเนี่ยเยอะมากๆ แต่ก็ยังมีการเปิดตัว partner ระดับโลกชุดใหญ่จากหลากหลายอุตสาหกรรมอีกด้วย ก็แสดงให้นักลงทุนทั่วโลกเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับว่า ความต้องการชิปของ NVIDIA จากทั่วทั้งโลกยังคงมหาศาลมากๆ ผลที่ออกมาก็คือราคาหุ้นพุ่งทะลุ 200 เหรียญทำจุดสูงสุดใหม่ทันทีครับ ก็ถือเป็นการย้ำสถานะเจ้าพ่อแห่งชิป AI แบบแท้จริงเลย และก็ทำให้เกิดคำถามตามๆกันมาอีกนะครับว่า แล้วสุดยอดหุ้นที่เต็มไปด้วยศักยภาพในการเติบโตอีกมหาศาลอย่าง NVIDIA ที่วิ่งขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ในช่วงนี้ ถ้าเราเข้าไปเก็บเลยเนี่ยดีไหมครับ หรือยังต้องระวังความเสี่ยง แล้วควรรอเข้าเก็บตอนราคาไหนดี จะสามารถถือยาวๆเพื่อลุ้นสร้างกำไรแบบหลายๆเท่าได้เลยไหม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครับ ผมก็จะพาเพื่อนทุกคนไปวิเคราะห์กราฟแบบรายละเอียดเพื่อดูจังหวะลงทุนกัน และในคลิปก็ยังมีสุดยอดหุ้นแห่งยุคอีกหนึ่งตัวที่เริ่มวิ่งขึ้นในช่วงปัจจุบัน อย่างหุ้น PLTR หรือ Palantir Technology มาวิเคราะห์กันอีกด้วย ราคานี้น่าเก็บหรือเปล่า จะยังวิ่งขึ้นต่อได้อีกเยอะไหม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แล้วไปฟังกันครับ สำหรับในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวมาดูในเรื่องของสุดยอดหุ้นแห่งยุคอย่าง NVIDIA และ Palantir ราคานี้จะยังน่าเก็บไหมครับ หรือว่าต้องระวังความเสี่ยง และจะยังวิ่งขึ้นได้อีกเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆเนี่ยมาวิเคราะห์จังหวะลงทุนของแต่ละตัวกัน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักกันนะครับ ผมต้องแจ้งข่าวดีให้กับนักลงทุนทุกคนทราบก่อน ตอนนี้ทางช่องเม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะครับมีการเปิดช่องทาง Membership หรือช่องทางสำหรับแฟนตัวยงโดยเฉพาะนั่นเองโดยจะมีการอัปเดตคลิปที่ไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณะลงไปไม่ว่าจะเป็นคลิปในการอ่านกราฟหรือคลิปวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านต่างๆและยังได้รับเครื่องหมายดาวแฟนตัวยงติดไว้หลังชื่ออีกด้วยเวลาคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือใต้คลิปต่างๆก็จะเห็นคอมเมนต์ก่อนเป็นอันดับแรกๆและยังสามารถนำหุ้นมาช่วยดูกราฟให้ได้อีกด้วยครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเป็นแฟนตัวยงช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้นก็สามารถกดสมัครได้ที่หน้าโฮมเพจคลิกตรงปุ่มจอยข้างๆปุ่ม Subscribe รายละเอียดจะอยู่ที่150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับโอเคครับแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อ โดยเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยครับตัวแรกก็คือสุดยอดหุ้นอย่าง NVDA หรือ NVIDIA นี่แหละก็เป็นสุดยอดหุ้นแห่งยุคที่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักครับเล่นหุ้นอเมริกาคือต้องรู้จักทุกคนแล้วก็เป็นหุ้นหลักในช่องที่พูดถึงกันมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ราคาลงไปหลัก10กลับขึ้นมาตอนนี้200กว่าเหรียญละก็มาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะครับคือมันเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการชิป AI ที่มีลูกค้าเนี่ยอยู่ทั่วทั้งโลกเนาะแล้วก็ครองตลาดชิปไปกว่า 90% เลยด้วยล่าสุดครับหลังงาน GTC ที่ผมเล่าให้ฟังช่วงต้นคลิปอะราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นไปแตะระดับ 5 ล้านล้านเหรียญเป็นบริษัทแรกของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย คือมูลค่าบริษัทเนาะถ้าคิดเป็น GDP นะครับเป็นร้อยประมาณ16% ของ GDP ของอเมริกาเลยเยอะมากโคตรเยอะครับ คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้บริษัทมันไม่ได้เป็นแค่บริษัทขายชิปตั้งนานแล้วครับแต่มันคือบริษัทที่เป็นระบบนิเวศของ AI ทั้งหมดในโลกเลยตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ไปจนถึงคลาวด์และก็ไม่เพียงเท่านั้นครับ NVIDIA เนี่ยยังคงสร้างความฮือฮาด้วยตัวเลขธุรกิจที่ทำให้ใครเห็นก็ต้องทึ่งกันแน่นอนเช่นรายได้รวมนะครับที่สูงถึง 46,000 ล้านโดยเกือบ 80% เนี่ยมาจากศูนย์ข้อมูลหรือตัว Data Center ด้วย และก็ล่าสุดเนี่ยบริษัทก็ยังมีดีลส่งมอบชิป Blackwell และก็ Rubin ในปี 26 เยอะมากๆมูลค่ากว่า 500,000 ล้านเหรียญคือเอาง่ายๆจัดงาน GTC ขึ้นมาครับทุกคนรับทราบหมดเลยว่าโอเคบริษัทนี้มีเงินรออยู่แล้วกว่า 500,000 ล้านเหรียญนะครับหรือคิดเป็นเฉลี่ยไตรมาสละ 8.3 หมื่นล้านเหรียญซึ่งมากกว่ารายได้ศูนย์ข้อมูลปัจจุบันเกือบเท่าตัวเลยแถมยังมีกำไรขั้นต้นสูงถึง 72% ครับทำให้สามารถเก็บกำไรสุทธิได้ถึง 56% ของรายได้คือเรียกง่ายๆครับมันเป็นหุ้นที่มีเขาเรียกว่า pricing power เนาะมีอำนาจในการตั้งราคาแบบที่ไม่มีใครเทียบได้เลยแม้แต่ AMD นะครับที่ตอนนี้พังงาดขึ้นมาเนี่ยก็ยังเทียบไม่ได้นะมูลค่าบริษัทก็ห่างกันเป็น10เท่านะครับอีกทั้งบริษัทก็ยังดีลกับบริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆเป็น partner กับบริษัทอื่นๆเนี่ยแทบจะทุกอุตสาหกรรมเลยด้วยทั้งลงทุนในโนเกียครับช่วงล่าสุดใครติดตามข่าวมาก็จะเห็นนะครับว่า NVIDIA ไปลงทุนในโนเกียกว่า 1,000 ล้านเหรียญเพื่อร่วมพัฒนาเครือข่ายมือถือ AI Native และก็คงสร้างพื้นฐาน AI แบบเป้าหมายก็คือทำให้พวกระบบทุกอย่างเนี่ยเร็วขึ้นเนาะแต่ก็ยังมีบริษัทเจ้าอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเจ้าพ่ออุตสาหกรรมยาอย่าง Eli Lilly ผู้นำด้านระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์อย่าง CrowdStrike มี J&J Johnson Johnson Uber Disney Samsung Hyundai และอีกมากมายเต็มไปหมดแล้วง่ายๆคือไปดีล แทบจะบริษัทใหญ่ๆหมดเลยครับ คือไปร่วมมือกับแทบทุกอุตสาหกรรมใหญ่ๆหมดอะ แม้กระทั่งสุดยอดหุ้นอย่าง Palantir ครับ ก็ด้วยเหมือนกัน ล่าสุดนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ที่เขาไปจับมือด้วยกัน เขาจะสร้างระบบ AI ที่เขาอ้างกันว่าครบวงจรที่สุดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยครับ และก็ยังมีดีลกับพวก Meta Oracle ที่สั่งซื้อชิป AI แบบต่อเนื่องอีก โดยเฉพาะ Meta หรือ Facebook นะครับ ที่วางแผนลงทุนในศูนย์ข้อมูลถึงประมาณแสนล้านเหรียญในอีก 2 ปีข้างหน้า ซึ่งราวๆ 60% ของงบประมาณเนาะ ก็จะไหลเข้าสู่ชิปของ NVIDIA นี่แหละครับ และอาจจะเรื่องของธุรกิจรถยนต์อัตโนมัติด้วยครับ ที่ต่างก็ใช้ชิปของ NVIDIA เป็นหัวใจในการทำงาน แถมยังมี CUDA ครับ ที่เป็นระบบนิเวศซอฟต์แวร์ที่นักพัฒนา AI ทุกคนเนี่ยต้องพึ่งพา ทำให้เป็นหุ้นที่บอกได้เลยว่า สร้างแนวป้องกันธุรกิจได้แบบแข็งแกร่งมาก คือคู่แข่งอะแทบจะแทรกเข้ามาไม่ได้เลย คือ AMD เขาพังงาดขึ้นมาได้ก็จริงนะครับ แต่เขาแบ่งส่วนแบ่งเค้กไปแค่เล็กน้อยเท่านั้น ก็เอาง่ายๆเนาะมันจะเปรียบเทียบกันก็คือ AMD จะตามหลัง NVIDIA ประมาณหลัก10เท่าอะมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ AMD ก็โตได้เรื่อยๆเหมือนกันนะ แค่แบ่งเค้กมาเรื่อยๆแบ่งเค้กมาเรื่อยๆ AMD ยิ่งโต NVIDIA ก็ยิ่งโตเหมือนกัน มันก็จะเป็นลูปลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันครับ ก็คือป๋าเจนเซ่นหวงเนี่ยเขาก็บอกในเรื่องของให้จับตา AI Factory ของเขาให้ดีๆด้วยครับ เพราะนี่คือโรงงานผลิตความฉลาด ที่จะกลายเป็นหัวใจเศรษฐกิจดิจิทัลยุคใหม่อีก คือเอาง่ายๆอ่ะโดยรวมแล้วครับ เรื่องของสภาพการเติบโตจากที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เห็นได้ชัดมากแล้วว่ามันมหาศาลมากนะครับแทบไม่ต้องสาธยายอะไรมากมายครับ แต่ราคาหุ้นในตอนนี้เนาะมาคุยเรื่องราคาหุ้นกันดีกว่านะครับ หลังจากได้ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ยถ้าถามว่าตอนนี้ราคาสูงไหมก็ต้องบอกว่าราคาสูงนะครับ ราคาสูงเลย คือถ้าค่า PE ตอนนี้ประมาณ 57 เท่า ก็ถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเยอะมากครับ ถ้าหุ้นร่วงเนาะ ก็อาจจะร่วงแรงได้นะครับในระยะสั้น แต่ปัจจุบันนี้ครับปัจจัยบวกก็ต้องยอมรับตามตรงว่ามันยังคงเยอะมากจริงๆครับ คือราคามันสูงแล้วก็จริงนะครับ แต่ปัจจัยบวกมันก็ยังเยอะมากๆเช่นเดียวกัน และยุค AI เนาะใครที่แบบติดตามเรื่องของ AI มาโดยตลอดก็จะรู้กันดีนะครับว่าเอาจริงๆแล้วตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มตั้งต้นขึ้นเท่านั้น ยุค AI เพิ่งเริ่มต้นขึ้นครับ หากมาร้อยยาวแล้วเนี่ยก็ถือว่าเจ้าพ่อชิป AI อย่าง NVIDIA ยังโตได้อีกเยอะมากนะครับ เป็นหัวใจหลักของยุคนี้เลยด้วย แต่ใครที่แบบเล่นระยะสั้น ช่วงนี้ก็ต้องระวังความผันผวนจากราคาที่ขึ้นมาเยอะไว้บ้างก็แล้วกัน ก็ลองดูว่าเราวางแผนจะเล่นระยะไหนอะไรยังไงกันนะครับ ถ้าถามว่าระยะสั้นมีความเสี่ยงไหมก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าแรงในการดีดตัวขึ้นเยอะไหมก็เยอะมากๆนะครับ มันก็สองแง่สองมุมในลักษณะนี้ ใครเล่นระยะยาวอันนี้คือศักยภาพการเติบโตเนี่ยสูงมากอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวเกิดขึ้นก่อนที่จะลากขึ้นต่ออีกระลอกใหญ่ๆนะครับ ใครที่แบบติดตามอยู่ก็ระมัดระวังพวกระลอกแบบนี้ไว้ด้วยก็แล้วกัน แต่ทั้งนั้นระยะสั้นใครอยากตามในเรื่องของแรงดีดตัวขึ้นช่วงนี้ก็ลองรับความเสี่ยงดูแล้วกันว่าเราไหวหรือเปล่านะครับ ถ้ามองจากราคาตอนนี้จังหวะลงทุนเนี่ยถามว่าเป็นไงบ้าง ราคา 202 เหรียญในวันล่าสุดครับ ไอ้ช่วงก่อนหน้าเราวิ่งขึ้นต่อเนื่องตลาดก็วิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เพิ่งย่อลงมาในวันล่าสุดกันนี่แหละ เนี่ยครับไอ้วันก่อนหน้าเนี่ยไอ้ที่ทะลุ5ล้านล้านเหรียญราคา high ตอนนั้นคือขึ้นไป 212 เหรียญต่อหุ้นเลยนะ แล้วตอนนี้คือเหลือ 202 นะครับ ก็ย่อลงมาพอประมาณ ใครที่แบบติดตามอยู่ก็จะเห็นได้เลยว่าโอเค ช่วง 200 เข้าไปเก็บดีหรือเปล่าครับ หรือว่ารอมันต่ำกว่า 200 หน่อยจะดีกว่านะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูจังหวะลงทุนนิดนึงแล้วกันไอ้เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆที่ผมเปิดอยู่นะครับ บางคนเนี่ยเพิ่งติดตามคลิปผมเป็นครั้งแรกเนาะเพิ่งเคยมาเห็นมาเจอกันนะครับ ก็อธิบายสั้นๆนิดนึงแล้วกัน อันนี้เรียกว่า Homily Rainbow นะครับ เป็นโปรแกรมของทาง Homily Chart ที่ผมใช้งานอยู่นี่แหละ อย่างตัวเส้นสีแดงนะครับ คือเส้นแนวโน้มระยะสั้นที่สุดเลย สีเหลืองคือเส้นแนวโน้มระยะสั้นที่รองลงมาจากเส้นแดงนะครับ แล้วก็ไอ้เส้นสีเขียวเนี่ยเรียกว่าเส้นชีวิตครับ เป็นเหมือนเส้นชี้ชะตาแนวโน้มในระยะสั้นช่วงนั้น เอาง่ายคือเส้นแดงเหลืองเขียวเส้นแนวโน้มระยะสั้นทั้งหมดเลย น้ำเงินคือเส้นแนวโน้มระยะกลาง สีขาวคือเส้นแนวโน้มระยะยาวนะครับ สั้นกลางและก็ยาวง่ายๆแค่นี้เลยเราดูกันทุกแนวโน้มครับ แล้วตอนนี้เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่า เส้นระยะสั้นแน่นอนว่าชี้ขึ้นหมดทุกเส้นครับ น้ำเงินก็ชี้ขึ้นขาวก็ชี้ขึ้นระยะยาว สั้นกลางยาวทุกเส้นตอนนี้คือยังคงชี้ขึ้นชัดเจน แล้วก็ราคาหุ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงมากเพราะว่าทำ all time high ไปในช่วงล่าสุดมันก็ต้องอยู่โซนด้านบนอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เราต้องตามดูก็คือไอ้เส้นแนวโน้มระยะสั้นสุดเนี่ยมันอยู่แถวบริเวณโซนประมาณ 194 ครับ พาเพื่อนๆย้อนลงกลับมาดูนิดหนึ่ง ไอ้ตรงเส้นแดงด้านบนสุดนี้คือประมาณ 194 กับราคา 202 ก็บอกไปว่ายิ่งราคาหุ้นจากตัวแท่งเทียนราคานะครับ ห่างจากตัวเส้นระยะสั้นสุดเยอะเท่าไหร่ โอกาสย่อตามลงมาก็จะมากเท่านั้นเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ลองติดตามได้ เพราะถ้าอ้างอิงจากตัวเส้นสีแดงเนี่ย จะอยู่แถวแนวรับโซน 194 นะครับ 194 ก็ลองดูว่าจะรอหรือจะอะไรกัน เพราะว่าถ้าถามว่าตอนนี้โอเค 202 สูงไหมสูง แต่ถามว่าแรงในการดีดตัวขึ้นสูงไหมก็สูงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าดูจากแท่งเทียนก็คือเป็นเลข 5 สีม่วง pattern ขึ้นต่อเนื่องถึงเลข 9 6 7 8 9 ก็อาจจะตามมาได้ถูกไหมครับ แล้วก็ดูจากเงินทุนเนี่ยก็ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่หน้าต่างที่ 2 ครับ แท่งแดงตรงนี้เนี่ยคือเงินทุนไหลเข้า แท่งเขียวคือเงินทุนไหลออก นี่คือแท่งเงินทุนนะ ไม่ใช่แท่งเทียนนะครับจะเห็นได้ว่าเงินทุนเข้ามาหลายวันติดแล้วผมดู time frame daily chart แท่งละวันนะครับ เงินเข้ามาหลายวันติดแล้ว ช่วงล่าสุดแท่งแดงก็หนาและก็ยาวมาก ก็หมายความว่าเงินทุนคือเข้ามาเยอะมากๆครับ และที่สำคัญก็คือรายใหญ่เข้ามาเยอะมากเช่นเดียวกันณเวลานี้ ไอ้หน้าต่างที่ 3 ตรงนี้แท่งแดงเนี่ยคือรายใหญ่แท่งเหลืองคือรายย่อย day trade ต่างๆ แท่งเขียวเนี่ยคือคนติดหุ้นติดดอยนะครับ แล้วตอนนี้คือรายใหญ่เยอะมากเลย แล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยชัดเจนมากด้วยไอ้เส้นม่วงตรงนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยของรายใหญ่นะครับ ดูว่ารายใหญ่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรือสูงกว่าค่าเฉลี่ย หลังจากที่ NVIDIA เนาะซึมๆมาตั้งแต่ประมาณช่วงเดือน 7 ละ เดือน 7 เดือน 8 ตอนนี้คือรายใหญ่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมาตลอดเลย มีตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาแท่งเดียว แล้วหลังจากนั้นคือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยตลอดนะครับ เพิ่งจะกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้แบบชัดเจน ก็คือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง ก็คือสัปดาห์ช่วงเนี้ย ขึ้นมาเยอะมากนะครับ รายใหญ่คือเข้ามาลากราคากันเยอะมาก แท่งแดงรายใหญ่ยังอยู่กันเต็มเลย แล้วก็เส้นม่วงค่าเฉลี่ยคือกำลังลากขึ้นชี้ขึ้นสูงไปเรื่อยๆด้วยก็แสดงว่าก็ยังมีแรงในเรื่องของการลากราคาอยู่ถึงแม้ในวันล่าสุดเนี่ยมันจะออกไปบางส่วนก็เถอะ แต่ก็ยังอยู่กันเยอะอยู่ดี เงินทุนก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการย่อตัวเนี่ยเกิดขึ้นได้ แต่จะย่อแล้ววิ่งต่อไหม อันนี้ก็ถือว่ายังมีโอกาสค่อนข้างสูง ถ้าเงินยังเข้าอยู่แบบนี้ และรายใหญ่ยังเห็นอยู่แบบนี้ คือตัดเสียงน้อยเสียงรบกวนข้างนอกออกเนาะ พวกข่าวหรือว่าปัจจัยที่แบบคนคอมเมนต์กัน คนคุยกันตามกลุ่มตามโพสต์อะไรต่างๆ ตัดพวกนี้ทิ้งไปแล้วมาดูข้อมูล Data เพียวๆเนี่ย แล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนมากครับว่า โอเค เงินมันก็ยังเข้าอยู่เหมือนเดิม รายใหญ่มันก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมแค่ลดลงมาบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเงินทุนมันออกเมื่อไหร่ หรือว่ารายใหญ่มันเริ่มลดลงต่ำกว่าเส้นม่วงค่าเฉลี่ยเมื่อไหร่ ช่วงนั้นใครแบบอยากรอย่อลงมารับลึกๆหน่อย เพื่อลุ้นเด้งกลับขึ้นไปในภายหลังก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเงินยังไม่ออกรายใหญ่ยังไม่ออกเนี่ยแรงในการดีดตัวขึ้นมันก็ยังค่อนข้างสูงนะครับ ต่อให้มันจะมีความเสี่ยงเรื่องของการย่อตัวระยะสั้นบ้างก็ตามที อันนี้ก็ต้องลองติดตามกันไปนะครับ เพราะว่าถ้าดูในเชิงเทคนิคเนี่ย ผมก็พาเพื่อนๆมาดูนิดหนึ่งเนาะ เอาแค่ช่วงนี้แล้วกัน แต่นั้นแต่ว่าขึ้นช่วงที่หุ้นขึ้นมาทำ all time high ทำจุดสูงใหม่เนี่ย ในเชิงเทคนิคแล้วนะครับ ตามไม่ทัน เงินทุนยังตามไม่ทันครับ เงินทุนยังไม่ได้ทำจุดสูงใหม่ตามเลย ราคาหุ้นคือทำจุดสูงใหม่ไปแล้ว ในเชิงเทคนิคมันก็ยังเป็น bearish divergence อยู่นะครับ ก็คือสัญญาณเตือนระวังความเสี่ยงไว้บ้าง แต่ทั้งนี้นั้นถ้าเงินเข้ามาระดับเนี้ย แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ bearish divergence pattern ตรงนี้ก็โดนทำลายทิ้งเหมือนกัน ก็ลองลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับถ้าถามตอนนี้คืออยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ NVIDIA ตรงเส้นแดงด้านบนสุดคือ 194 นะครับ 194 แล้วก็ถ้าต่ำกว่า 194 ก็คือตรงเส้นเหลืองด้านล่าง ตรงนี้ก็ประมาณช่วง 180 เหรียญนะครับ ก็จะลึกนิดนึง ก็ลองดูว่าจะลงมาหาอีกไหมสำหรับเส้นแนวรับระยะสั้นช่วงบริเวณนี้นะครับ นี่คือแนวโน้มในช่วงปัจจุบันของ NVIDIA นะครับ แต่ถ้าใครที่แบบเล่นระยะยาวดู time frame ใหญ่ๆเนี่ย ผมลองเปิด time frame weekly chart ให้ดูนะ นี่คือ daily chart แท่งละวัน ถ้าดู time frame ใหญ่อย่าง weekly chart นะครับ นี่คือแท่งละสัปดาห์ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่า ขึ้นยาวๆเลย เนี่ยทำจุดสูงใหม่ไหมจุดสูงสุดใหม่ก็ยังเป็นเลข6 pattern ขาขึ้นอยู่ครับ แล้วก็breakout มาด้วยถูกไหม เงินทุนก็กลับมาเข้าชัดเจนรายใหญ่ก็กลับมาแตะเส้นค่าเฉลี่ยได้week แรกนะครับ คือ time frame ใหญ่เนี่ยมันยังมีแรงวิ่งขึ้นชัดเจน แต่ทั้งนี้นั้นก็ระวังแรงขายเผื่อไว้บ้าง เพราะว่าไส้เทียนด้านบน week ล่าสุดก็ถือว่าค่อนข้างยาวนะครับ ขึ้นไปบนแล้วก็โดนเทกลับมา ก็ยังมีแรงขายอยู่บ้าง ก็ลองติดตามดูนะครับ ซึ่งในตัววงกลมขาวตรงเนี้ยใน weekly chart วงกลมขาวเราเรียกว่า time black hole นะครับ แปลตามตัวก็คือช่วงเวลาหลุมดำไว้ดูจุดเปลี่ยนราคาหุ้น ขอบบนขอบล่างของมันเนี่ยเราตีเป็นกรอบราคาขึ้นมาได้ครับ วิ่งในกรอบกับ sideway สูง ทะลุอยู่ด้านบนก็มีโอกาสวิ่งขึ้นสูงหลุดลงมาด้านล่างก็ระวังร่วงแค่นั้นเองนะครับ ก็เอาไว้ดูจุดเปลี่ยนราคาหุ้น แล้วก็ขอบด้านบนตรงนี้เนาะมันก็อยู่แถวๆที่ประมาณช่วง 190 เลขกลมๆ time frame ใหญ่คืออยู่ 190 นะครับสำหรับขอบด้านบนตรงนี้ก็เอามาอ้างอิงเป็นแนวรับช่วงปัจจุบันได้เช่นเดียวกัน แล้วขอบล่างตรงนี้ก็ประมาณช่วง 170 ลึกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอาไปอ้างอิงติดตามกันแล้วกันสำหรับหุ้น NVIDIA แต่ข้อดีก็คือหุ้นตัวนี้นะครับ time frame ใหญ่คือรายใหญ่เยอะมากๆ อาจจะมีช่วงที่แบบต่ำกว่าค่าเฉลี่ยบ้างเล็กน้อย แต่ก็เยอะตลอดนะครับ เนี่ยช่วงที่แบบลงลึกๆ ช่วงนั้นช่วงต้นปีนะครับที่ลงมา 80 กว่าเหรียญแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป 90 100 100ต้นๆแล้วก็พูดอัดคลิปกันตั้งแต่ช่วงบริเวณนี้แล้วเนาะตอนนั้นคือเงินก็เริ่มเข้าแรกๆนะครับที่เอามาเพื่อนๆดูกัน ตอนนี้ก็กลับมา 200 เหรียญนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ไปแล้วเงินก็เข้ามาเรื่อยๆเพิ่งออกมาช่วงก่อนหน้าช่วงพักตัวตอนประมาณช่วงเดือน 8 เดือน 8 ยันเดือน 10 นะครับช่วงปลายเดือนเพิ่งจะเริ่มกลับมาวิ่งพักไปประมาณ 2 เดือนเนี่ยตรงนี้ประมาณ 2 เดือนในกรอบวงกลมขาวเนี่ยเงินก็เข้ามาละช่วงนี้ แล้วก็เป็น week แรกด้วยที่เงินที่รายใหญ่กลับมาสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับก่อนหน้านี้ยังไม่ได้สูงกว่าเลยนะตอนนี้คือเริ่มสูงกว่าแล้วเพราะฉะนั้นใครแบบอยากลุ้นลากต่อแรงยังมาเต็มนะครับใน time frame ใหญ่ แต่ก็ต้องระวังความผันผวนระยะสั้นที่อาจจะเกิดขึ้นบ้างแค่นั้นเอง ก็ลองดูเราวางแผนกันยังไงนะครับ ถ้าวางแผนระยะยาวหุ้นตัวนี้ time frame ใหญ่ก็คือยังคงแข็งแกร่งนะครับ แต่ถ้าดูระยะสั้นนะครับ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการผันผวนนิดหน่อยนะครับ ก็ลองดูเนาะแต่ทั้งนี้นั้นเงินทุนรายใหญ่ทั้งจาก Daily Chart และ Weekly Chart ยังสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันอยู่ ก็ลองติดตามดูเรื่อยๆแล้วกัน เงินใน Daily ออกรายใหญ่ใน Daily เริ่มต่ำกว่าค่าเฉลี่ยช่วงนั้นก็อาจจะมีการพักตัวย่อตัวเกิดขึ้นได้ แต่ตอนนี้คือยังคงแข็งแกร่งสำหรับ NVIDIA ก็ลองทำการบ้านเพิ่มกันได้นะครับ นี่คือหุ้นตัวแรกที่เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ลองฟังกัน และไตรมาสหุ้นเนาะก็ออกประมาณช่วงกลางๆเดือนค่อนไปทางปลายเดือนหน้าถูกไหมก็คิดว่าน่าจะออกมาอลังการได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองติดตามกันดูเรื่อยๆแล้วกัน ถ้าไตรมาสออกมาอลังการก็คงวิ่งขึ้นได้อีกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลองดูเนาะแต่ถ้าไม่ได้แบบเกินความคาดหมายอะไรมากมายไม่ได้อลังการพอก็คงนิ่งๆพักตัวอยู่ที่เดิม อันนี้คือสำหรับหุ้นตัวแรกที่พาเพื่อนๆมาทำการบ้านกันครับ โอเค ส่วนตัวถัดมาครับ ตัวที่ 2 ก็ไปดูหุ้นแห่งยุคอีกตัวหนึ่งนะครับ Palantir PLTR คือ NVIDIA Palantir เนี่ยไม่ต้องพูดเยอะมาก ทุกคนรู้จักมันดีอยู่แล้ว เคยได้ยินเข้าหูคุ้นหูกันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มเล่นหุ้นก็ตามทีนะครับ ก็คุ้นเคยกันดีครับ ตัวนี้ก็เป็นสุดยอดหุ้นแห่งยุคอีกตัวนะครับ ที่โตแบบติดจรวดมาตั้งแต่ปีก่อนละ คือเป็นหุ้น AI ป้องกันประเทศและวิเคราะห์ข้อมูลเนาะที่คนเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย AI ของบริษัทเองนะครับ ก็ช่วยงานได้เยอะมากตัว AIP ที่ผมเคยอัดคลิปลงให้เพื่อนๆได้ลองฟังช่วงคลิปเก่าๆอะช่วยงานบริษัทได้เยอะมากจากที่แบบใช้เวลาทำงานเป็นเดือนนะครับ ก็ทำให้เสร็จได้ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ราคาหุ้นก็คือพุ่งขึ้นมาจากหลักหน่วยเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 194 เหรียญต่อหุ้นเข้าไปแล้วครับ หลักหน่วยมาเกือบ 200 เหรียญแล้ว กี่เท่าลองดูกันละกัน แล้วช่วงนี้ก็มีข่าวดีจากการที่ร่วมมือกับยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA ด้วยนะครับ เพื่อสร้างระบบ AI ที่เขาเคลมว่าจะครบวงจรที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยด้วย ซึ่งเทคโนโลยีใหม่นี้เนี่ยก็จะช่วยให้บริษัทในภาคค้าปลีกการเงินสาธารณสุขและการหน่วยงานรัฐพวกนี้ครับสามารถใช้ข้อมูลภายในองค์กรสร้าง AI agent ที่ทำงานเฉพาะด้านได้แบบทันทีเลย ตั้งแต่ระบบการคาดการณ์ความต้องการไปจนถึงระบบวิเคราะห์โลจิสติกส์แบบอัตโนมัติ ผลจากความร่วมมือนี้ครับ ก็ยังสะท้อนมาที่ราคาหุ้นด้วย ก็ตอนนี้เนาะใครตาม 2 ตัวนี้อยู่ NVIDIA Palantir เนี่ยก็คงจะเห็นดีลระหว่าง 2 ตัวนี้กันอยู่นะครับ เพราะ Palantir นะครับคือต้องบอกว่ามันไม่ได้แค่โตเร็วอยู่แล้วนะ แต่การร่วมมือกับ NVIDIA เนี่ยทำให้ราคาหุ้นนะครับ จากที่สูงอยู่แล้วก็คือพุ่งขึ้นตามไปได้อีก ซึ่งนักลงทุนหลายคนเนี่ยมองว่ามันเป็นสัญญาณบวกสำหรับการเติบโตระยะยาวด้วยซ้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค AI แบบนี้ครับที่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และการมีพันธมิตรชั้นนำอย่าง NVIDIA ทำให้ Palantir มีความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง แต่ก็ยังเป็นหุ้นที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากเทคโนโลยี AI ได้แบบจริง ๆ ด้วย คือถือเป็นการรวมตัวกันถ้าให้เปรียบเทียบเนาะ มันเป็นเครื่องยนต์แล้วก็ระบบปฏิบัติการแห่งโลก AI มารวมกันนะ เครื่องยนต์ก็ NVIDIA ถูกไหมระบบปฏิบัติการของโลก AI ก็คือ Palantir นี่แหละครับ เนี่ยครับสองยักษ์ใหญ่มารวมหัวกันแล้วถือเป็นการสร้างระบบ AI แบบครบวงจรระดับองค์กรที่ยากจะมีใครเทียบได้เลยทีเดียวครับ ช่วงก่อนหน้านี้เนาะ Palantir ก็ยังมีข่าวดีอื่นๆอีกนะ คือเพิ่งจับมือเป็นพันธมิตรกับกลาโหมของประเทศโปแลนด์ไปอีก ก็ถือเป็นการตอกย้ำจุดแข็งของ Palantir ในด้านงานภาครัฐ และความมั่นคงซ้ำเข้าไปอีกครับ เพราะนอกจากจะช่วยสร้างรายได้ระยะยาวแล้ว ก็ยังเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับบริษัทได้ด้วย ก็ทำให้พวกหน่วยงานรัฐและกับองค์กรใหญ่ทั่วโลกเนี่ยมอง Palantir เป็นพันธมิตร AI ที่เชื่อถือได้นั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นครับ การมีโครงการกับภาครัฐหลายโครงการทำให้ Palantir มีสิ่งที่เรียกว่ารายได้ประจำที่ดีมาก ศักยภาพในการเติบโตระยะยาวก็คือยังมีลุ้นอีกเยอะมากเช่นเดียวกัน แต่นะครับทางนี้ทางนั้นเนาะ ก็พามาดูความเป็นจริงนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนต้องทราบก่อนว่า ราคาหุ้นในปัจจุบันของมันเนี่ยเมื่อเทียบกับพื้นฐานแล้วนะครับ ถือว่าแพงมากไม่ใช่แค่แพงธรรมดาครับโคตรจะโคตรแพงเลย เหมือนปกติเรากินข้าวกะเพราจานละประมาณ 7-80 อะ ถ้าเปรียบ Palantir เป็นข้าวกะเพราก็คือข้าว กะเพราจานละหมื่นประมาณนั้นจาก 7-80 ก็คือกินข้าวกะเพราจานละหมื่นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันอร่อยมาก ต้องจองคิวข้ามปีอะไรประมาณนั้นนะครับ คือมันจะเป็นที่ต้องการสูงมากๆ มันก็อารมณ์นี้เลยครับสำหรับหุ้น Palantir แล้วก็เป็นคนที่ตอนนี้นะตอนคือเป็นหุ้นที่ผมบอกเลยว่าเป็นหุ้นที่คนเนี่ย ไม่ค่อยสนใจเรื่องราคาแพงสักเท่าไหร่ละ คือมันก็ทำให้เกิดเสียงเนี่ยแตกออกเป็นสองฝั่งครับว่า ราคาในปัจจุบันรอมันย่อก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปเก็บ หรือจะยังไปต่อเรื่อยๆได้ ตอนนี้ครับต้องบอกว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ย Palantir กำลังเข้าสู่จุดพิสูจน์รอบใหม่ละ คือรอบนี้แหละจุดพิสูจน์รอบใหม่ละลองดูนะครับก่อนประกาศงบไตรมาส 3 ที่จะถึงนี้ในวันที่ 3 นี่แหละครับที่จะถึงก็หลังจากที่ผมลงคลิปไปไม่กี่วันเนาะก็ไตรมาสก็คงออกแล้วแหละ ถ้าอิงจากไตรมาสก่อนๆนะครับที่มีการสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยรายได้ทะลุ 1,000 ล้านเหรียญเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัท แล้วก็มี EPS นะครับที่สูงกว่าที่คาดการณ์กันไว้ด้วยทำให้ไตรมาสนี้เนี่ยทุกคนจับตามองกันเป็นพิเศษครับว่าจะสามารถรักษาแรงส่งจากไตรมาสก่อนได้อีกหรือเปล่า สิ่งที่ต้องจับตามองในไตรมาสนี้นะครับก็คือรายได้จากภาคเอกชนนี่แหละที่ไตรมาสก่อนเนี่ยพุ่งกว่า 90% ซึ่งหากเติบโตต่อเนื่องได้อีกนะครับก็จะเป็นสัญญาณสำคัญว่า Palantir เขาไม่ได้พึ่งพาเพียงรายได้จากภาครัฐอีกต่อไป แต่กำลังขยายสู่ตลาดองค์กรเชิงพาณิชย์แบบจริงจังเลย ส่วนรายได้จากภาครัฐเนาะ ก็คาดว่าจะออกมาแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับไตรมาสที่จะถึงเนี่ย จากดีลกับกลาโหมสหรัฐนาโต้และก็ล่าสุดกับโปแลนด์ด้วยก็ช่วยตอกย้ำบทบาทของบริษัทในฐานะ AI เพื่อความมั่นคงแห่งชาติ และก็ลุ้นการปรับ guidance นะครับคือการปรับเป้าเนาะ ปรับเป้าใหม่หลังจากที่แบบช่วงก่อนบริษัทเพิ่งขยับเป้าไปครับจากรายได้ทั้งปีประมาณ 3.9 เป็น 4.15 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งหากไตรมาสนี้ออกมาดีกว่าคาดนะครับก็อาจผลักดันให้ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งแรงต่อได้นะครับ แต่เนาะ มันก็มองบวกด้านเดียวไม่ได้ถูกไหมที่ผมพูดเนี่ยอันนี้คือด้านบวกถูกไหมครับ ในอีกมุมนึงเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความคาดหวังในตอนนี้ด้วยว่าสูงมากเกินไปจริงๆครับคนคาดหวังสูงมากจริงๆเพราะ valuation ของ Palantir ปัจจุบันคือถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มซอฟต์แวร์หลายเท่าตัวเลย คือถ้าไปดูค่า forward PE อะ ถ้าเพื่อนๆไปลองเปิดดูบางคนคือเห็นปุ๊บโอ้ยไม่กล้าซื้อเลย คือมันปาไปประมาณ307เท่าในปัจจุบันนะทำให้ต้องรู้ไตรมาสดีๆครับว่าถ้ามันออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เพียงเล็กน้อย ถ้าออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เพียงเล็กน้อยนะ อาจเกิดแรงขายทำกำไรในระยะสั้นได้ทันทีครับแล้วหุ้นก็อาจจะร่วงแรงได้ด้วยนะครับ อันนี้คือความเสี่ยงมันใครจะเล่นก็ต้องยอมรับเรื่องนี้ให้ได้ ยังไงก็ตามนะครับดูพลังของพวกโมเดลธุรกิจที่มีรายได้ประจำจากภาครัฐและเอกชนผสมกันบวกกับความขยันของ CEO อย่างอเล็กคาร์ฟนะครับที่ตอนนี้บอกเลยว่าขยันมากเดินสายทั่วโลกเลยเพื่อปิดดีลใหม่ๆในยุโรปเอเชียละตินอเมริกาครับทำให้ Palantir ยังคงเป็นหนึ่งในหุ้น AI Infrastructure ที่น่าจับตามองที่สุดในยุคอยู่ดีครับ และก็ลุ้นให้ไตรมาสนี้ออกมาแข็งแกร่งอลังการได้ด้วยคือถ้าถามว่าคาดการณ์ไตรมาสในมุมมองผมมองยังไงนะก็คาดหวังว่าจะออกมาแบบอลังการได้นะครับก็ลองติดตามกันดูกันละกันสำหรับหุ้น PLTR แต่ครั้งนี้นั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คาดการณ์เนาะซึ่งถ้าออกมาผิดเหนือความคาดการณ์ไม่ได้ออกมาอลังการหรือว่าต่ำกว่าตัวเลขที่คาดการณ์ไว้นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าก็อาจจะร่วงแรงได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ต้องลองติดตามแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยละกันแต่ถ้าออกมาอลังการจริงๆเนี่ย ก็ guidance ออกมาดีด้วยเนี่ยก็ยิ่งวิ่งต่อได้อีกนะครับสำหรับหุ้น PLTR เพื่อนๆก็เอาไปชั่งน้ำหนักกันดูได้ว่าราคาณปัจจุบันเราอยากจะลองเข้าไปเล่นหรือเปล่านะครับตัวนี้ราคาตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณ194เหรียญ ก็ตาม NVIDIA ไปจะ200อยู่แล้วไอ้วันก่อนหน้าก่อนตลาดร่วงเนาะที่ยังวิ่งขึ้นดีๆอยู่เลยตอนนั้นน่ะราคาขึ้นไปเกือบจะ200แล้วตอนนั้นครับ 199.85 ครับประมาณ200เหรียญแล้วเนี่ย ก็ร่วงกลับมาที่194นะครับก็ตอนนี้ลองติดตามกันดูว่าจะยืนเหนือ200เมื่อไหร่นะครับซึ่งมีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันนะถ้าดูจากโมเมนตัมกราฟในช่วงปัจจุบันเพราะว่าแนวโน้มต่างๆถ้าดูจากเส้นแนวโน้มต่างๆเนี่ยยังคงชัดเจนครับสั้นกลางแล้วก็ยาวชี้ขึ้นทุกเส้น เส้นแนวโน้มระยะสั้นเนาะและตรงเส้นแดงสุดตรงนี้ครับประมาณ188ตรงนี้คือ188ก็แสดงว่าถ้าอ้างอิงจากเส้นแนวโน้มระยะสั้นสุดแล้วมาเป็นแนวรับเนี่ยตรงนี้คือ188ครับที่เอามาอ้างอิงเป็นแนวรับจากเส้นแนวโน้มระยะสั้นสุดเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่าราคาปัจจุบันห่างจากตัวเส้นแดงตรงนี้เยอะขนาดไหนนะครับก็เอาไปอ้างอิงความเสี่ยงกันดูได้188ครับถ้าจะเอาตรงเส้นแดงคือ188แล้วถามว่าแรงในการดีดตัวขึ้นสูงไหมตอนนี้เป็นเลข6 pattern ขาขึ้นครับ789ก็จะตามมาเงินทุนตอนนี้คือไหลเข้าต่อเนื่องมาหลายวันละรายใหญ่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับและก็ยังสูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ อาจจะอยู่ราวๆนี้แหละมาโดยตลอดสักพักหนึ่งละตั้งแต่ช่วงเงินเข้าแต่ก็ถือว่ายังวิ่งอยู่โซนบนเงินยังเข้ารายใหญ่ก็ยังอยู่เยอะกันอยู่ดีก็ลองอ้างอิงติดตามข้อมูล Data ทั้งเงินทุนและรายใหญ่ดีๆแล้วกันถ้าเงินยังเข้าอยู่รายใหญ่ยังอยู่สูงค่าเฉลี่ยแบบนี้ได้ใครอยากลุ้นลากขึ้นไป200 210 220 230นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับซึ่งเอาจริงๆหลายๆคนก็มองเป้าไปไกลกว่านี้ด้วยซ้ำนะบางคนตั้งเป้าไว้ที่230บางคน250บางคนคือบอกว่าจะถือยาวๆไปเลย300 400 500เหรียญในอนาคตก็ค่อยว่ากันแต่ระหว่างทางก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนิดนึงว่ามันก็สูงมากนะครับสำหรับราคาตอนนี้เพราะฉะนั้นเวลามันร่วงลงมาเนี่ยก็อาจจะร่วงแรงได้แต่ร่วงแรงแล้วอาจจะเป็นการร่วงเพื่อขึ้นต่อเท่านั้นนะครับคือยิ่งร่วงคนยิ่งช้อนนะแต่ต้องมีสักรอบหนึ่งที่ร่วงแรงๆสักช่วงหนึ่งอยู่แล้วล่ะตอนขึ้นมาสูงๆเหมือนรอบก่อนนะแล้วก่อนขึ้นมาสูงๆแล้วก็ย่อแรงไปรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนั่นแหละแต่ถ้าใครที่เล่นช่วงนี้ก็ต้องลองดูว่าถ้าเราเข้าแล้วมันย่อแบบนี้เนี่ยเรารับความเสี่ยงได้หรือเปล่าแล้ววางแผนจะช้อนหรืออะไรยังไงก็วางแผนกันดูนะครับอันนี้ก็แล้วแต่แผนการเล่นแต่ละคนเนาะเพราะฉะนั้นครับตรงเส้นแดงคือ188นะครับถ้าดูสำรองลงมาอีกตรงเส้นเหลืองนะครับแล้วก็ตรงบริเวณเส้นเขียวเนี่ยเส้นเขียวคือเส้นชีวิตเนาะ มีอยู่เส้นเดียวเลยตรงนี้ประมาณ180เหรียญครับ เนี่ยเอามาอ้างอิงกันได้ แล้วก็ตรงเส้นเหลืองประมาณ175อันนี้คือเส้นแนวโน้มระยะสั้นทั้งหมดของมันสำหรับหุ้น Palantir ก็เอาไปติดตามกันดูนะครับส่วน weekly chart time frame ใหญ่เพิ่งขึ้นเลข2%ขาขึ้นเพิ่ง break out เลยนี่คือแท่งละสัปดาห์นะอย่างเงินเข้ามา week แรกด้วยรายใหญ่ก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยแล้วก็อยู่บริเวณตรงเส้นค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น time frame ใหญ่คือเพิ่งจะเริ่มลากต่อเท่านั้นเองนะครับใครที่แบบเล่น time frame ไหนเล่นอะไรยังไงก็ลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับวงกลมขาวในลูกเนี้ยขอบบนของ weekly chart ตัวนี้คือ185นะครับตัวนี้คือ185เอาไปติดตามได้เป็นแนวรับนะครับโอเคก็ไว้ประมาณนี้สำหรับหุ้น PLTR ที่เอามาอัปเดตให้ฟังกันนะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยก็เป็นหุ้นแห่งยุคเนาะที่เราพูดถึงกันในช่องบ่อยๆทั้งในไลฟ์สดทั้งในคลิปหน้าช่องนะครับที่ผมอัปเดตกันตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ราคาน้อยๆยังขึ้นมาจนถึงปัจจุบันก็มาพูดคุยให้ฟังกันอยู่แล้วก็ไตรมาสก็ใกล้จะออกกันแล้วด้วยโดยเฉพาะ Palantir นะครับก็วันที่3นี้เนาะลองลุ้นกันดูนะครับให้ออกมาอลังการตามที่เราคิดกันไว้กันแล้วกัน โอเค ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ 2 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาใต้คลิปด้านล่างได้นะ มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะครับ คิดว่า สูงเกินไปไหมนะครับสำหรับ NVIDIA และ Palantir หรือว่ารอย่อก่อนจะดีกว่ากัน ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ แล้วคลิปนี้ก็ต้องแจ้งทุกคนนิดนึงนะครับว่า ไม่มีการแนะนำซื้อขายแต่อย่างใดนะ ในคลิปเนี่ยผมวิเคราะห์หุ้นให้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางส่วนหนึ่งเท่านั้น ใครสนใจจะซื้อขายตัวไหนนะครับ ก็เอาข้อมูลที่ผมวิเคราะห์ไปทำการบ้านต่อยอดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฝึกวิเคราะห์หุ้นทำการบ้านกันเนาะในคลิปไม่มีการแนะนำซื้อขาย แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมวันนิดนึงแล้วกัน ท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง YouTube เม่าเม่าเล่นหุ้นของเรานะครับ ก็สามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแฟนตัวยงช่อง เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆกันได้ เราก็มีสิทธิพิเศษต่างๆให้แฟนตัวยงช่องเนี่ยมากมายเลยครับ เป็นแฟนตัวยงช่องเราเนาะได้อะไรบ้างครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับ ก็จะมีคลิปเรียนต่างๆ ที่ผมอัพลงแบบทุกสัปดาห์อยู่แล้ว เป็นคลิปเรียนสุดพิเศษที่เข้าฟังได้เฉพาะแฟนตัวยงเท่านั้น ใครกำลังศึกษากราฟเรียนกราฟอยู่เป็นมือใหม่มือเก่าก็แล้วแต่ฝึกใช้ indicator ต่างๆในการจับจังหวะหาจุดซื้อถือขาย มาเรียนคลิปเทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมในช่องแฟนตัวยงกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีคลิปวิเคราะห์หุ้นในวันบ้านทั้งตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นอเมริกาด้วย ช่วงนี้ผมก็มีไลฟ์สดเฉพาะแฟนตัวยงทุกวันอาทิตย์เวลา 9:40 แฟนตัวยงช่องก็สามารถนำหุ้นมาผมช่วยวิเคราะห์กราฟทำการบ้านแบบเรียลไทม์กันได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็มีคลาสเรียนออนไลน์ด้วยเป็นการเรียนสดนะครับ เรียนออนไลน์ผ่านที่บ้านได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นี่คือสิทธิพิเศษที่เรามอบให้กับแฟนตัวยงของทางช่องครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเป็นแฟนตัวยงช่องเนี่ยก็อยู่ที่เดือนละ 150 บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดครับเดือนละแค่100กว่าบาทเท่านั้นครับ คือผมเชื่อว่าแทบไม่ต้องคิดเยอะ แค่คลิปเรียนเทคนิคหุ้นต่างๆ คลิปวิเคราะห์หุ้นในการบ้านต่างๆ ไลฟ์สดทำการบ้าน คลาสเรียนออนไลน์เรียนสดเดือนละคลาส2คลาสเดือนละแค่ 150 ยังไงก็คุ้มเกินคุ้มแน่นอนนะครับ 150 ก็กาแฟแก้วเดียวเองเนาะยุคนี้ อันนี้ต่อเดือนด้วยนะครับ ก็คุ้มเกินคุ้มแน่นอน ใครสนใจมาร่วมจอยเนี่ยเจอปุ่มจอยปุ่มสมัครตรงใต้คลิปหน้าช่อง ก็สามารถกดสมัครได้เลยนะครับ หรือกดตรงลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ตรงใต้คลิปด้านล่างก็ได้ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ละกัน ส่วนโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อไลน์ทีมงานเพื่อสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคือโปรแกรมของ Minichart เนาะ ก็มีรายละเอียดแปะอยู่ตรงรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างเหมือนกันนะครับ ก็ลองเลื่อนลงไปอ่านดูได้ โอเค คลิปนี้ครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามมาใต้คลิปด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะไปคอยตอบทีละคอมเมนต์ครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ